มาแล้วทีเซอร์เพลงเดี่ยวจีซู BLACKPINK แพงอลังการสุดๆ สมแล้วที่ YG บอกว่าเพลงเดี่ยว Flower ของ jisoo blackpink นั้น คือ MV ที่ทุ่มทุนสร้างมากที่สุด เพราะล่าสุดปล่อยทีเซอร์ Flower เพลงโปรโมทออกมาแล้ว บอกเลยว่ามาแบบสาวน้อยร้อยลุค สวยทุกแนว match ได้ทุกคอนเซปต์ แนวเพลงก็ดูมีความดิบๆหน่อยๆด้วย ออกแนวเลิศปังสุดๆไปเลยจ้า